สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 4 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี วันอังคารนี้มีมาฝาก 2 EP นะครับ EP 1 2 คู่ EP 2 2 คู่ นะฟังกันให้ครบนะครับแล้วค่อยจบด้วยการตัดสินใจ โดยที่ EP 1 มีมาฝาก 2 คู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ครับ เชลซีกับลิเวอร์พูล แล้วก็บอร์นมัธกับไบรตัน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูล2ปูดูแฮนดิแคปเชลซีกับลิเวอร์พูล ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอนตี 2 สนนราคาให้เชลซีเจ้าบ้านไปต่อที่เสมอ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเชลซีนั้นตะเพิด กุนซือออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นบอลปลดกุนซือ จะเล่นดีขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วฟอร์มการเล่นในสนามเชลซีดูดีขึ้นนะครับ เกมล่าสุดที่สะดุดแพ้แอสตันวิลล่า 2-0 คาบ้าน อันที่จริงแล้วก็ไม่น่าไปปลดนะ ไม่น่าไปปลดพอตเตอร์นะ เพราะจริงโดยรูปเกมแล้วเชลซีทำได้ดี เดินเกมรุกพยายามมากเลย แต่ว่าจังหวะคม มันทั้งไม่มีความคม มันทั้งไม่ใช่วันของพวกเขาอ่ะ มันทำยังไงมันก็ไม่เข้า ลูกที่เข้าก็กลายเป็นลูกฟาวล์ ในขณะที่แอสตันวิลล่า เหมือนผีจับยัดอ่ะ เหมือนผีจับยัด โดนไอ้ลูกที่น่าโดนก็ไม่โดน ไอ้ลูกที่น่ายิงได้ไม่ได้ แต่ไอ้ลูกน่าไม่น่ายิงได้ยิงได้อะไรประมาณนี้ คือถือว่าเป็น แต่แฟนเชลซีบอกเป็นเรื่องที่ดีนะปลดพอตเตอร์ออก แล้วก็หากุนซือใหม่คาดว่าจะอาจจะได้ น่าหรือน่าจะได้นะครับกุนซือ คนล่าสุดที่โดนบาเยิร์นปลดออกแล้วไปเอาทูเคิลเข้าไปแทนอ่ะ โอ้ถ้าได้มาก็จะเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวครับสำหรับเชลซีเพราะขุมกำลังของพวกเขา ต้องการกุนซือเก่งๆ เข้ามาช่วยทำให้มันสอดประสานกัน แต่เอาล่ะวันนี้ก็ลงเล่นในบ้านนะเชื่อว่ายังเต็มที่เหมือนเดิม แม้ว่าด้วยอันดับแล้วเชลซีเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 หวังมากสุดก็แค่ขึ้นไปอยู่ในครึ่งตารางบนอันดับเลขตัวเดียว ในขณะที่ลิเวอร์พูลสถานการณ์ไม่ได้ดีไปกว่ากัน เป็นทีมแค่อันดับที่ 8 เหมือนกัน เป็นทีมกลางตารางเหมือนกัน แล้วก็พวกเขา หลังจากที่ชนะแมนยูได้ 7-0 ก็ไม่ชนะใครเลยแถมมีการแพ้มา 3 เกมติด แพ้มา3เกมติดล่าสุดก็เพิ่งจะโดนแมนซิตี้ ถลุงยับแบบลูกเกมสู้ไม่ได้เลย วันนี้ลิเวอร์พูลต้องออกมาเยือนอีกแล้วเปลี่ยนจากแมนซีมาเยือนเชลซี ก็น่าจะงานเบาลงแหละเพราะว่าเชลซีนั้นก็อยู่ในกลุ่มก้อนกลางตารางเหมือนกัน แต่ว่าแรงจูงใจในการเล่นของลูกทีมลิเวอร์พูลดูแล้วก็ไม่มาก จะเห็นว่าเกมที่โดนแมนซิตี้นั้นก็ดูจะถอดใจเร็วไปหน่อยนะ แต่ก็ว่าไม่ได้อะคือ ลูกเกม ผมเชื่อว่านักฟุตบอลมันรู้ตัวเองนะเวลามันเล่นแล้วมันสู้ไม่ได้ด้วยระบบด้วยการ เล่นด้วยทีมเวิร์กอะมันเห็นได้ชัดอะ มันก็เหมือนเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูนั่นแหละ แล้วแมนยูเล่นเหมือนถอดใจคือนักเตะมันรู้อะว่ามันสู้ไม่ได้อะ สู้ไม่ได้เลยมันรู้ด้วยตัวมันเขาเรียกว่ามันรู้ด้วยสัญชาตญาณของนักเตะ มันก็ถอดใจเอาอะไรง่ายๆเป็นเรื่องปกตินะ เอาละก็ช่างมันเถอะ มาดูผลงาน5เกมหลังสุดของเชลซี อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วไม่น่าปลดพอตเตอร์เพราะว่าไม่ได้ขี้เหร่นะ5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1โอ้โหต้องบอกว่าพอตเตอร์น่าจะยังช็อกอยู่นะว่าโดนปลดได้ไงวะ ในแง่การลงทุนกำไร2เกมเจ้า1ขาดทุน2ห่างล้มกลุ่มนี้แล้วก็จับชนนะ ในขณะที่ลิเวอร์พูล ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2แพ้มา3เกมติด ถ้าบอกว่าพอตเตอร์โดนปลดออกได้ไงวะ นี่ถ้าเป็นเจเกนคอปโดนปลดออกนี่ก็น่าสมควรกว่าพอตเตอร์นะ เพราะว่าเจคอบช่วงหลังก็ อย่างที่บอกครับว่าทุกคนอาจจะไม่ได้มองถึงผลการแข่งขันที่แพ้นะ การแพ้คู่แข่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่าทุกคนกำลังมองถึง ความมุ่งมั่นในสนามที่ดูแล้วลิเวอร์พูลมันดูเบาลงไปนะ ส่วนหนึ่งมันก็เพราะว่ามันอยู่กลางตารางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะมันดูแล้วมันเหนื่อยอ่ะ ที่จะลุ้นไปถึงพื้นที่ยุโรปอ่ะอันดับที่4อ่ะ ยูโรป้าลีกอยากไปปะล่ะลิเวอร์พูลดูแล้วก็มันอยากไปอ่ะ สู้แบบไม่ได้ลุ้นไปถ้วยไหนเลยแล้วเน้นแต่เกมลีกดีกว่าไหมฤดูกาลหน้าเน้นแต่ในเกมลีกเน้นแต่ในบอลถ้วยในภายในประเทศดีไหม ก็ว่ากันไป ในแง่การลงทุนก็กำไร2เกมนั่นแหละที่ชนะที่เหลือก็ขาดทุนมา3เกมติดทางลบกับนี่แล้วยืนแต่ลบ เพราะนั้นโดยภาพรวมคู่นี้ดูแล้วเชลซียังดูดีกว่านะ ทั้งในการลงเล่นในบ้านแล้วก็ผลงานภาพรวมการลงทุน สถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมนี้5ครั้งหลังสุดกินกันไม่ลงเลย เสมอรวด 1-1 2-2 แล้วก็ 0-0 มา3เกมติดเกมนี้จะออกอีหลอบเดิมหรือเปล่า ฉายหนังเหมือนเดิมซ้ำเรื่องเดิมหรือเปล่า นะ นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ อย่างไรก็ตามเจ้าทั้ง5ราย2พูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้เจ้าเชื่อใจเชลซีครับปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเชลซี และไม่เชื่อใจลิเวอร์พูลเลยครับปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องลิเวอร์พูล จะเห็นว่าในช่องเจ้าบ้านของพูนะตัวพูอ่ะ ลดลงในช่องเจ้าบ้านหมดเลยเพิ่มขึ้นช่องทีมเยือนหมดเลยในขณะที่โอกาสเสมอเพิ่มขึ้น2ลดลง3เพราะนั้นพูเชื่อใจเชลซี พูเลือกเชลซี แฮนดิแคปราคาเสมอเชลซีพูก็เลือกบอลต่อเชลซี ปรับราคาลดลงหมดเลยทั้ง5ราย ในขณะที่ช่องทีมเยือนปรับขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้จากเจ้าทั้ง5รายเลือกอยู่กับเชลซีเจ้าบ้าน บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่เชลซีดูดีกว่า เลือกอยู่กับเชลซีในราคามีแค่น้ำสบายใจครับ อยู่ต่อเชลซี เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่1ของ EP 1ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป บอร์นมัธกับไบรตัน ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอน 01:45 สนนราคาให้ไบรตันทีมเยือนบุกต่อที่ลูก-10บอร์นมัธเป็นทีมโซนท้ายตารางที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้น ไบรตันคือทีมที่กำลังพื้นที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือ ยูโรปาลีกหรืออาจจะเป็นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรก็ว่ากันไป แต่น่าจะเป็นยูโรป้ากับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่า ไบรตันคงหวังแบบนั้นนะน่าจะหวังแบบนั้นและก็มีโอกาสหวังได้ ส่วนบอร์นมัธแน่นอนครับพวกเขาต้องการการันตีความอยู่รอดเพราะนั้น2ทีมนี้ต่างก็ต้องการคะแนนด้วยเป้าหมายที่แตกต่าง ผลงาน5เกมหลังสุดของบอร์นมัธชนะ2แพ้3ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ มันมีลุ้นมากขึ้นหน่อยตรงที่เกมที่ชนะนั้นเป็นเกมในบ้าน2เกมติดในช่วง2เกมหลังนะที่ลงเล่นในถิ่น วันนี้จะได้ลงเล่นในบ้านอีก จะทำได้อีกหรือไม่ ในแง่การลงทุนกำไรมา3เกมขาดทุน2เกมห่างลงกบนี้แล้วยืนแดนบวก ส่วนไบรตันผลงานดีกว่าเจ้าบ้าน5เกมหลังสุดไม่แพ้เลยชนะ3เสมอ2ชนะ3เสมอ2ล่าสุดก็ไล่ตามตีเสมอเบรนท์ฟอร์ดแบบระทึกใจ นะโดนนำ 1-0 ตีเสมอ 1-1 โดนนำ 2-1 ตีเสมอ 2-2 โดนนำ 3-2 ตีเสมอ 3-3 แม่ บางท่านบอกถ้ามีเวลาหน่อยอาจจะแซงก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าถ้ามีเวลาหน่อยน่าจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดนำอีกครั้งเป็น 4-3 นะ ประมาณนั้น แต่ กลายว่าการลงทุนไม่ดี การลงทุนกำไรแค่2เกมครับขาดทุน3เกม หักลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบซะอย่างนั้น ผลงาน5เกมหลังสุดไม่แพ้เลย ชนะ3เสมอ2แต่ในการลงทุนยืนแดนลบเฉย เพราะนั้นบอกเลยนะครับบอร์นมัธกับไบรตัน ด้วยอันดับไบรตันดูดีกว่าแต่ด้วย ความต้องการ3คะแนนเต็มและการลงเล่นในถิ่นบอร์นมัธ น่าสนใจกว่าไบรตันนะคือมันมีข้อดีข้อด้อยนะกำลังพูดถึงข้อดีข้อด้อยของบอร์นมัธและไบรตันอยู่ ผลงาน5เกมหลังไบรตันดูดีกว่า แต่ในแง่การทุนบอร์นมัธดูดีกว่า สถิติการเจอกัน5ครั้ง ถือว่า มีความใกล้เคียงไบรตันชนะ3ครั้งบอร์นมัธชนะ2ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานของทั้ง2ทีมนี้ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าครับทั้ง5รายครับ ต่างเชื่อใจบอร์นมัธปรับราคาลดลงหมดเลยต่างเชื่อใจโอกาสเสมอปรับราคาลดลงหมดเลย ต่างไม่เชื่อใจทีมเยือนไบรตันปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย วันนี้ภูเลือกเจ้าบ้านกับโอกาสเสมอ แต่แฮนดิแคปมันเป็นไบรตันบุกไปต่อที่ลูก-10ซึ่งแฮนดิแคปนี้4จาก5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลต่อ และในช่องทีมเยือนบอลต่อที่เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นอ่ะ ก็ปรับลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นย้ำเลยครับ พูกับแฮนดิแคปนี้เลือกอยู่กับบอลรองบอลมัด ข้อมูลพื้นฐานก็บอลมัดไม่เป็นรองนะเพราะนั้น สวนรองครับ สวนรองบอลมัดครับสวนรองทีมโซนหนีตกชั้นครับ ไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ของ EP 1ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ อยู่ รองบอลมัด เพราะนั้นใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้2คู่ในพรีเมียร์ลีกเชลซีกับลิเวอร์พูลอยู่เชลซี10ดาว บอร์นมัธกับไบรตันอยู่รองบอร์นมัธ10ดาวอยู่เจ้าบ้านทั้งคู่ ท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 2รบกวนติดตามด้วย สวัสดีครับ